สวัสดีครับทุกคนขอบคุณนะครับที่กดเข้ามาดูช่อง Dennis and Hope จะพาเที่ยว คลิปนี้ก็จะรีวิวจากไฟลท์ที่กลับจากบาหลีไปไทยชั้น Business นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปไปบาหลีก็มีลิงก์ใน description นะครับ ไฟลท์นี้ก็เป็น tg สี่สามสอง บินตรงจากสนามบินเดเพนซาไปสุวรรณภูมินะครับ ตั๋วสองใบนี้ก็ใช้ไมล์ของ United แลกเอานะครับ ก็ ห้าหมื่น กว่าไมล์ก็แลกได้แล้วนะ โอ้โห ดีจริง United กับการบินไทยเนี่ยก็อยู่ในเครือเดียวกันเนาะ Star Alliance วันนี้อากาศไม่ดีเท่าไหร่ วันนี้ก็ไปถึงสนามบินประมาณ สาม ชั่วโมงก่อนที่เครื่องจะบินนะครับ ที่สนามบินเดเพนซ่าเนี่ยก็เรียบร้อยดีนะ ไม่วุ่นวาย เช็คอินก็รวดเร็วทันใจ ผ่านตมก็รวดเร็วทันใจเช่นกันนะครับ ข้างในสนามบินก็มีร้านค้าร้านอาหารมากมาย มีการแสดงสดให้ดูด้วยดูเด็ก <laughs> ไม่รู้จีนผสมกับบาหลีเปล่าเนี่ย เสร็จก็จะไปหาเลาส์นั่งนะครับ ของการบินไทยเนี่ยก็ใช้ Premier Lounge Lounge ก็กว้างขวางใหญ่โตดีนะครับ สะดวกสบาย แต่ได้ผิดหวังนิดนึงคือว่าอาหารไม่ค่อยถูกใจเลยนี่อะไรอะ <laughs> อ่ะพอถึงเวลาก็ไปขึ้นเครื่องกันนะครับ วันนี้เครื่องบินของการบินไทยเนี่ยตรงเวลานะครับ <laughs> ขึ้นชื่อกับเขาหน่อยว่าเครื่องบินไทยนี้ต้องตรงเวลาเนาะ หวังว่าสภาพของเครื่องบินจะดีกว่าหลังคาที่สนามบินนะครับ อุ๊ยลมพัดนี่ปลิวหมดเลยดูเด็เข้าไปข้างในก็มี Welcome Drink นะคะ วันนี้ผมก็ดื่มแชมเปญเช่นกัน <laughs> ฝนก็ตกปล่อยๆนะเนี่ย ตอนก่อนเครื่องจะขึ้นก็เดือนธันวาคมของบาหลีนะครับ ก็เป็นหน้าฝนของเขา ผมว่าเวลาบินของเส้นนี้เนี่ยดีนะครับ คือว่าเวลาเครื่องออกเนี่ย มันออกประมาณ สี่โมงเย็น ก็คือเช็คเอาท์จากโรงแรมก็ไปที่สนามบินสบายๆ เวลาเครื่องถึงที่สุวรรณภูมิเนี่ยก็ประมาณทุ่มครึ่ง ก็ค่ำๆแบบว่าไป ดินเนอร์ได้อีกด้วยนะ ใช้เวลาในการบินทั้งหมด สี่ ชั่วโมงนะครับ เครื่องบินวันนี้ก็เป็น Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่โอ้โห สภาพเครื่องบินน่าจะเก่านะครับ <laughs> เอาไม่พูดมากมาดูเองเก่าไม่เก่า พอเครื่องขึ้นถึงที่สูงที่สุดเนี่ยพนักงานก็จะมาเสิร์ฟอาหารนะครับ แต่ก็เริ่มด้วยที่ไวน์แล้วก็มีถั่วด้วยแหละ การบริการก็โอเคนะครับ แต่ว่าขอตินิดนึงคือถุงมือสีฟ้าเนี่ยเหมือนเป็นล้างจานหรือเปล่าเนี่ย อาหารที่เสิร์ฟนี้ก็กลางๆนะครับ ก็โออยู่ จานแรกเนี่ยก็เป็น appetizer เป็นกุ้งนะครับ จานหลักของผมเนี่ยวันนี้ผมก็ทานแกงเป็ด ตบท้ายด้วยชีส plate นะครับ Dennis ก็บ่นว่าทำไมพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแต่งตัวไม่สวยเหมือนที่เขาคิดไว้เลย เพราะว่าเขาเนี่ยก็นั่งการบินไทยมาหลายทีนะครับ ที่เขาคิดว่าจะแต่งตัวเนี่ยต้องแต่งแบบนี้ สวยปิ๊งแบบไทยงาม ผมว่าเป็น flight สั้นด้วยไหมครับ เพราะว่าจะไปเปลี่ยนชุดนู้นชุดนี้เนี่ยก็ไม่ได้บริการพอดีเนาะ สรุปก็ผิดหวังเล็กน้อยนะครับ คิดว่าการบินไทยชั้น Business เนี่ยจะดีกว่านี้ เครื่องบินก็เก่าเก่าสกปรกด้วยนิดหน่อย การบริการก็โอ อาหารเครื่องดื่มก็เฉยๆ ไม่ได้ประทับใจเลยมากมาย ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของเราก็เมนไว้นะครับ แต่ก็ถึงที่สุวรรณภูมิด้วยอย่างปลอดภัยก็โอเคแล้วล่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ชอบมากๆก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ